นี่คือก๋วยจั๊บที่ซื้อสำเร็จมานะคะ แต่เราจะไม่ต้มมาด้วย เพราะว่าเส้นมันจะอืด เขาก็จะแพ็คให้มาแบบนี้นะคะ มีที่เป็นพวกเนื้อ เป็นตีนไก่ เป็นอะไรพวกนี้นะคะ พวกนี้คือสุกแล้วล่ะค่ะ ตัวนี้ก็น้ำซุปยังร้อนๆ อยู่ แล้วก็เส้น เส้นนี้จะยังเป็นเส้นที่ดิบนะคะ เราก็จะเอาน้ำเนี่ยใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็นำต้ม แล้วก็ใส่ตัวนี้ตาม แล้วก็ตามมาด้วยนี่ ก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เดือดนะคะ ตัวนี้ก็แกะไว้รอเลยนะคะ ตัวนี้มีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะมีตีนไก่ จะมีแบบเลือกแค่สองอย่างก็ได้นะคะ ที่เป็นกระดูกหมู แต่ตอนนี้มันหมดนะคะ มีตีนไก่ มีหมูยอ มีไข่นกกระทาสองลูก ตีนไก่ประมาณสามนะคะ แล้วก็มีเลือดไก่อีกประมาณสามชิ้นนะคะ ตอนนี้รอน้ำเดือด อีกส่วนหนึ่งก็คือเส้น ตัวนี้จะเลือกใส่เป็นลำดับที่สาม เอาเส้นลงแล้วก็ตามไปด้วยผักนะคะ จะมีเส้น มีผัก แล้วก็มีกระเทียม หอมเจียวนะคะ พวกนี้ก็คืออีกสองชุดที่สั่งไว้นะคะ ถ้ายังไม่กินเราก็สามารถเอาเข้าตู้เย็นแล้วก็ค่อยมาต้มได้นะคะ วันนี้จะทำ มื้อเนี้ยจะทำหนึ่งชุดก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถุงนี้ ใส่ลงไป ตัวนี้ไม่ต้องต้มนานเพราะมันสุกมาแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เส้นตามไป เดี๋ยวผักกับหอมเจียวไว้ทีหลังนะคะ ใช้ทัพพีคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเส้นติด ต้มจะใช้เวลานิดนึงก็คือต้มเส้นให้เส้นเป็นลักษณะใส ถ้าเส้นใสคือสุกนะคะ ถ้าเส้นยังเป็นสีขาวอยู่คือยังไม่สุก นี่ใกล้แล้วนะคะ ต้มไม่นานนะคะ น้ำของนี้แทบไม่ต้องปรุงเลยนะคะ อร่อย ใสแล้ว เส้นใสแล้วนะคะ เราก็ตักเสิร์ฟ ส่วนผักเนี่ยใส่ในหม้อเลยก็ได้ หรือจะใส่ลงบนถ้วยเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลงบนถ้วยแล้วกันนะคะ เตรียมถ้วยนะคะ มันจะร้อนหน่อยก็เอาจานรองจะได้ยกง่าย สุดท้าย ใส่ผัก พร้อมรับประทานนะคะ จะมีเครื่องปรุงด้วยนะคะ มีพริก แล้วก็น้ำตาล ปรุงนะคะ ชิม ถ้าต้องการเพิ่มก็อาจจะใส่น้ำปลาเพิ่มแล้วแต่คนนะคะ แล้วแต่ชอบ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ